ดูนะคะนี่เห็นเห็นหญ้าไหม เห็นหญ้าที่มัน เนี่ยนี่นะคะ ทั้งหมดนี่นี่ อ่า คือเกิดจากการใช้เกี่ยวเกี่ยวด้วยมือ โน่นตามคันนาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่เกี่ยวออก ถ้าเรามีวัวมีควายเราก็เอาไปเลี้ยงสัตว์ได้ ถ้าไม่มีเราก็เกี่ยวแล้วก็คลุมคลุมดินไว้กับพื้นที่มันนี่แหละไม่ต้องขนออกไปไหน แต่ถ้าไม่เกี่ยวออกหญ้าเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นหญ้าที่เป็นเครือนะคะ ยกตัวอย่างนะคะนี่นี่มาดูนี่ คำว่าหญ้าเครือนี่ นี่ นี่คำว่าหญ้าเครือนี่ นี่พวกนี้มันจะเป็นเครือลงนี่ รากมันจะนี่เห็นไหมรากมันมีอยู่ทุกที่เลย จากตรงนี้ ตรงไหนที่มันลงถึงดินมันจะมีรากออกมา มันจะลามไปใส่ข้าว มันจะลงไปในแปลงนา แล้วก็ขยายพันธุ์เต็มแปลงนาเลยแล้วเวลาที่เราเก็บเกี่ยวข้าวมันก็จะมีตัวเมล็ดวัชพืชต่างๆติดมาด้วย พวกหญ้าเครือพวกนี้ นี่ เอาแม่ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ทำนี่นะ คือใช้เกี่ยว ใช้เกี่ยวมือ แล้วก็เกี่ยวออกจนหมดเลย จะไม่มีหญ้าตัวไหนหนึ่งที่ได้ลงไปในแปลงนาอีกเลย ข้าวก็ จะงาม นะคะ ข้าวก็จะงามดูข้าวก็กำลังงามก็พอใช้ได้อยู่ คนรักสัตว์มาเดินแปลงนาเราเห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย เราเห็นปลากำลังจะตายไหม นี่ปลานี่นี่ นี่ มีกุ้งด้วย นี่ กำลังจะตายแล้วนี่นี่ เดี๋ยวก็ขาดน้ำตายแล้วนี่ แม่เอาถังมาด้วย ถ้าเอาถังมาด้วยนี่เราก็จะเก็บ เก็บแล้วก็ไปลงสระ สงสารเขา เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงช่วงนี้ ใช่หมดเลย